3,285 วัน 9 ปีแห่งการรอคอย ผ้ากฐินทาน อีกทั้งบริวารทั้งปวงนี้ เกิดขึ้นเป็นกาลทาน เป็นบุญญาลาภของมหาชนทั้งหลาย ปฐมกฐิน วัดพระธรรมกายโทชิหงิ 17 พฤศจิกายน ร่วมสั่งสมบุญ มหากุศลที่ยิ่งใหญ่